สวัสดีจ้า วันนี้จะทำขนมดอกจอกไปแจกลูกค้าที่ตลาดวันเสาร์นี้จ้า ทำล่วงหน้าไปแล้วประมาณ10กว่าดอกยายไหมกินไปแล้ว2ชิ้นจ้า กรอบมาก
มีขนมมา present ทุกคนเห็นไหม ดูแสนสวยน่ากินเสียกระไร เป็นขนมไทยโบราณช้านานมา มีชื่อว่าดอกจอกขอบอกให้ ดอกซ้อนไซไล่เรียงน่าเสน่หา เหลืองสะท้านดูแล้วสบายตา ดอกแบบนี้ไม่ได้มา ถ้าไม่มีพิมพ์
พริกไทยขวดผงกะหรี่นะคะ จะใช้เป็นขวดพริกไทยก็ได้นะคะ แล้วก็กด ดอกจอกให้บานประมาณนี้จ้ะ บานสวย สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีตอน 6:30 ขณะนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 14 องศาจ้า อุณหภูมิกำลังพอดีพอดีไม่หนาวไม่ร้อนจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ยายไหมเหมือนนางสาวไทยเนาะ นางสาวไทยตกรอบจ้ะพี่น้องจ้า มาขายของเนาะเราก็ต้องแต่งตัวสวยหน่อยนึงแหละ มายืนอยู่แบบว่าขี้มูกเลผู้ใดสิมาซื้อเนาะจ้ะพี่น้องจ้าประมาณว่ามายืนแบบหน้าตาไม่แต่งมาขายของใครจะเข้าร้านใช่ไหมคะ คุณ มาเอาฉากหลังสวยๆงามๆก่อน <laughs> ดอกไม้จ้ะ สวยมาก โอ้ย ใบไม้ของกล้อง นี่จ้ะยายไหมถ้าได้ทำอะไรแล้วจะตั้งใจทำมากๆจ้ะจะไม่ให้เวลาที่เราทำน่ะเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เราต้องได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาตั้งใจทำไปเลยจ้ะทำให้ดีที่สุดถ้ามันออกมาแล้วไม่ดีเราก็จะไม่เสียใจใช่ไหมคะถ้าเราทำแบบมาหลอกกอกก่อยทำแบบทำอะไรแล้วทำแบบไม่ตั้งใจทำนะจ้ะ แล้วเราก็จะเสียดายเวลาคิดอยู่ตลอดเวลาว่า อุ้ย เราน่าจะตั้งใจทำเนาะ ถ้าตั้งใจทำมันก็คงจะสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี เอา อย่างเมาบ่ Merci beaucoup. Je vais goûter. Merci.
Sinon, autrement, vous avancez, vous aussi.
Ils sont beaux. Oui.
Il est malade, il est comme moi.
Je suis vacciné, les deux doses.
Ah, vous avez déjà? Ah oui.
Les deux doses.
Merci beaucoup. Est-ce que vous savez déjà faire le vaccin?
Oui, moi j'ai vacciné les deux.
Oui. Oui.
Ah, toi aussi, tu aussi. C'est bien. Merci.
Merci beaucoup. Attendez, madame. J'ai des fleurs pour vous, madame. J'ai des petites fleurs pour vous.
Oh, je les adore, c'est trop beau.
Ah oui. Merci.
Ah, il faut que je trouve un endroit où alors.
Ah oui, <laughs> sinon on avait tout cassé.
Merci.
Merci à vous.
Où il est de la place? Là, regarde, là, c'est
Bonjour, ça va bien, merci.
Tant mieux.
Ça, c'est bien ça, non?
พี่น้องจ๋าตอนนี้ไฟไม่มาจ้ะ เป็นเวลา30 นาทีแล้ว เมื่อกี้ถามผู้คุมตลาดเขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้ช่างมาดูจ้ะนี่ก็รอนานแล้วนะยังไม่ได้ทอดไอ้ปอเปี๊ยะกุ้งเลยจ้ะ ปอเปี๊ยะกุ้งยังไม่มีสักชิ้นเลยจ้ะ มีแต่กุ้งชุบแป้งทอดที่มาวางอยู่ตรงนี้ ดีนะทอดปอเปี๊ยะไก่กับปอเปี๊ยะหมูมาจากบ้านแล้วจ้ะ ส่วนปอเปี๊ยะกุ้งเนี่ยยายไหมอยากมาทอดเองที่ตลาดเพราะอะไรเพราะว่ามันแตกง่ายนะจ๊ะ ถ้าทอดมาจากบ้านแล้วมันจะไม่ค่อยสวยไม่น่ารับประทาน ส่วนไก่กับกุ้งนี่เป็นเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะมันไม่ค่อยแตกถึงแตกแต่ก็ไม่เป็นไร มันก็ดูน่ากินอยู่หวังว่าลูกค้ายังไม่ซื้อปอเปี๊ยะกุ้งยายไหมนะ รอต่อไป Est-ce que tu déjà fait le vaccin?
Oui.
Ah. Deuxième dose déjà?
Deux, oui.
C'était bien, Steph?
Oui, mais bientôt, je pense que je vais bientôt arrêter, comme j'ai mal, tu vois.
Plein, voilà.
Ah bon?
Voilà, il faut plein. Merci beaucoup.
Normalement, c'est bon.
Merci.
Ouais, hein.
Oh oui, moi aussi. Oh, faut couper. Merci, ขอบคุณค่ะ Au revoir. Attendez, attendez, j'ai ça. Ah, des fleurs. Voilà.
Ah, merci, Maë. À la prochaine. Merci.
Merci, au revoir.
Ça, c'est pour vous aussi, des gâteaux, des biscuits thaï. Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir. โอ้นิกกี้on te voit Là.
Bonjour, je voudrais un assortiment de cinem, s'il vous plaît.
Cinem.
Oui, deux de chaque.
Deux de chaque.
Et je prends en plus deux beignets de crevettes.
Merci beaucoup, madame. Merci. Biscuit thaï pour vous. Il s'appelle ดอกจอก Ils sont très bons.
Merci. Oh, ils sont beaux comme tout.
Ah oui.
Merci beaucoup.
Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir. Bonjour, monsieur.
Bonjour, bonjour. Mon porc, s'il vous plaît. Beignet de courgettes. Merci.
Ça, c'est pour vous, monsieur.
Ah, merci, c'est gentil.
Biscuit thaï.
D'accord, mais je vais goûter.
Oui.
Et merci bien.
Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir.
Bonne journée à vous.
สีสันเสื้อวันนี้จ้ะพี่น้องจ๋าฉันเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน แครอทมีวิตามิน เดี๋ยวอีกสักหน่อยค่อยแปลงร่างใส่ชุดไทยจ้ะดอกจอกกรอบๆหอมๆอร่อยมาแล้วจ้า ไม่ซื้อไม่ขายแจกฟรีจ้า
Bonjour.
Coucou, ça va?
Ça va, oui.
Oui, ça va, merci.
Elle est partie à Marseille aujourd'hui.
Allez, parti Marseille, c'est bien. Parce que c'est bien sol, sol. Pardon.
J'ai un copain.
Ou pas? Alors moi, tu Bonjour, monsieur.
Bonjour.
Vous avez des produits pour végétariens?
Il y a de nem de légumes.
Nem de légumes.
Oui.
Eh ben voilà.
Ah oui, c'est ça, madame.
Merci beaucoup.
C'est moi.
Ça c'est ดอกจอก ดอกจอกไทย biscuit ไทย c'est pour
Un biscuit? D'accord. Il est joli.
C'est joli, hein?
Ah oui.
Et René, comment tu avais payé?
Oui, oui, c'est fait.
Merci ขอบคุณค่ะ
Merci.
สวัสดีค่ะ ดอกจอก
Votre maman va rigoler. On va dire, il a mis le t-shirt.
Et ça pour madame.
Ah, c'est gentil.
Pour madame. C'est biscuit thaï ดอกจอก
C'est quoi ça?
C'est biscuit.
Oui.
Biscuit.
Ah, si. C'est gentil.
Merci beaucoup, monsieur.
Continuez à être très belle, hein.
Merci. Ah, merci. Merci. มีท่านผู้ชมบอกว่า นิกกี้เขาขายอะไร ซื้อมากินรีวิวหน่อยสิคะ ยายไหมก็ได้ซื้อมาเพื่อรีวิวจ้ะเขาเรียกว่าฟูกัสอังชัวดำๆนี้ก็คือเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาที่เราหมักเราดองแล้วนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือปลาร้าปลาซิว นี่จ้ะ แต่กลิ่นไม่ตุจ้ะไม่เหม็นตุๆนะกลิ่นแบบประมาณว่าปลาแช่เกลือนะจ๊ะ มาชิมมาชิม จริง ๆ ก็ชิมบ่อยแล้วแหละ แต่จะชิมอีกจะเป็นไร ของยายไหมก็เหลือเยอะจากของทุกคนเหลือเยอะ วันนี้ทุกคนในตลาดขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งที่วันนี้ก็เป็นวันต้นเดือนนะจ๊ะเงินเดือนออก ของยายไหมก็เหลือเยอะเหมือนกันจ้ะ ไม่เป็นไรก็แจกๆเหมือนกันแต่ของนิกกี้น่ะ นิกกี้ก็เหลือเยอะ ยายไหมไปอุดหนุนมาจะมาชิม
Viens, il y a du monde, viens par là.
รสชาติก็ มีความเค็มนำจ้ะ ไม่เค็มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วก็พิซซ่าหน้าปลาร้าใช่ไหมคะ มีความนัวของปลาร้า มีความมันของน้ำมันโอลีฟ แล้วก็มีความกลมกล่อมจาก แป้ง สรุปแล้วก็อร่อยอยู่จ้ะ แต่เวลายายไหมกินเนี่ยมันไม่อยู่ท้อง มันไม่อุ่นท้อง ก็เลยไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นไอ้บุญเถิงกับพ่อปู่นะจ๊ะที่ชอบ แกเอาแยมมาให้ยายไหม เอามาให้อีกทั้งน้ำผึ้ง แกบอกว่ามาจากนู้น มาจากภูเขาไฟภูเขาท้องนู้นนะจ๊ะ ไกลมากแกบอก <laughs> ทีนี้ยายไหมก็จะเอาของให้แกเป็นการขอบคุณนะจ๊ะ แบบว่าไม่เอาตังค์นะแกไม่ยอมนะคะ แกไม่ยอมแม้แต่สลึงหนึ่งแกก็ไม่ให้ลดจ้ะ แกไม่ยอมให้ลดให้แกเลย แกบอกว่าแกมาให้ด้วยใจ ขอบคุณมาก ใจดีมากๆจ้ะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งน้ำยายไหมเคยชิมอยู่จ้าแบบนี้อร่อยมาก กินกับข้าวเหนียว แกมาก็แกเหมาอันนี้หมดเลย ปอเปี๊ยะผักนะจ้า20 กว่าชิ้นแกเหมาหมดเลย ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญจ้า ทั้งท่านผู้ชมแล้วก็ลูกค้าที่เอาแยมกับน้ำผึ้งมาให้ยายไหมนะจ้า มีน้ำใจล้นเหลือ